สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lamphun Property กันอีกครั้ง สำหรับในคลิปนี้เราก็มีทรัพย์สวยๆมาแนะนำกันเหมือนอีกเช่นเคยครับ แปลงนี้จะเป็นที่ดินเปล่าถมแล้วประมาณหนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมดที่เหลือจะเป็นที่นาครับ ที่เห็นมีต้นไม้อยู่นี่นะครับ ด้านหน้าจะติดกับถนนคอนกรีต ความกว้างประมาณหกเมตร เป็นถนนที่เข้าออกได้หลายทางครับ เข้าจากทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดมาก็ประมาณเกือบเกือบสองกิโลเมตรแต่เข้าได้หลายทางครับ ด้านหลังก็สามารถไปทะลุได้อีกหลายหมู่บ้าน ด้านหน้าของแปลงที่ดินฝั่งตรงข้ามของถนนก็จะมีคลองชลประทานอยู่ สามารถดึงน้ำเข้ามาใช้ภายในแปลงที่ได้ บรรยากาศรอบๆแปลงที่ก็จะเป็นทุ่งนาโล่งๆ จะเห็นวิวเขาสวยเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ จะเห็นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นวิวดอยงุ้ม ด้านหลังจะเป็นวิวของดอยสุเทพครับ ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ทำให้อากาศขมุกขมัวนิดนึง ทำให้อาจจะมองเห็นวิวดอยไม่ค่อยชัด สำหรับที่ดินแปลงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ แปลงนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสามร้อยเมตร มีไฟฟ้าอยู่บริเวณด้านหน้า แต่ประปานี่ยังไม่มีครับ ในส่วนของแปลงใกล้ๆกันก็จะมีบ้านอยู่อีกประมาณ สองสาม หลังครับ ก็ทำให้บริเวณนี้ไม่เปลี่ยว มีผู้คนสัญจรไปมาอยู่ตลอด แปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านป่าตาลห้องแห่ ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูนครับ อยู่ไม่ไกลจากสนามบินเชียงใหม่แห่งที่สองที่กำลังจะสร้างในอนาคต ห่างเพียงแค่ประมาณไม่ถึงสิบกิโลเมตร ในส่วนของที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังของโรงเรียนป่าตาลบ้านธิ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ ห่างเพียงแค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น สำหรับการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็ค่อนข้างง่าย สำหรับการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็ค่อนข้างง่ายครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอบ้านธิ สามจุดสี่ กิโลเมตร ห่างจากตลาดอุ้ยจุ้มซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่ของบ้านธิ สามจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอสันกำแพง สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองลำพูน สิบหก กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ ยี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นครับ เราเดินมาดูบริเวณแนวเขต ในส่วนของแปลงที่นาครับ แปลงที่นาผืนข้างๆก็จะมีการปลูกข้าวอยู่ เพราะว่าทำเป็นนาปัง สำหรับแปลงของเรานี่ยังไม่ได้ทำนานะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะที่จะทำเกษตรกรรม จะทำเป็นนาข้าวหรือจะปลูกเป็นสวนผลไม้ก็ได้ครับ หรือจะทำเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ ปรับเปลี่ยนเป็นโคกหนองนา เพราะการเดินทางก็ไม่ไกลจากเชียงใหม่ หรือจะทำเป็นฟาร์มขนาดเล็กก็ได้ ตรงนี้จะติดกับถนนคอนกรีตและมีไฟฟ้าสามเฟสอยู่แล้ว เจาะบาดาลสามารถดึงน้ำขึ้นมาใช้ได้เลยครับ บาดาลที่นี่ก็ไม่ได้เป็นบาดาลน้ำลึกมาก ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของความต่างระดับของที่ที่ถมแล้ว กับในส่วนของนาข้าวครับ ความสูงก็จะต่างกันประมาณครึ่งเมตร ตรงนี้ก็เหมาะที่ทำเป็นสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้าง สำหรับเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ เป็นโฉนดครุฑแดงสองใบรวมกันครับ เนื้อที่หกไร่หนึ่งงานกับสี่สิบแปดตารางวา เป็นขนาดที่กำลังพอดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ก็สามารถดูแลได้ง่าย เหมาะสำหรับที่จะซื้อเก็บไว้ด้วยครับ เพราะว่าในอนาคตถ้าสนามบินสร้างเสร็จนี่ ที่ดินโซนนี้ก็จะมีราคาพุ่งสูงขึ้นอีกพอสมควรครับ เพราะว่าจะมีชุมชนเข้ามาตั้งอีกมากมาย สำหรับราคาที่ท่านเจ้าของตั้งขายไว้คือไร่ละ หกแสน บาทครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้สำหรับที่ดินแปลงนี้ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่ ห้าสี่หนึ่งห้า ผมอาร์ตครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆแปลงต่อๆไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ